เรื่องของคุณโอมอัชชาพอดูพาดหัวปุ๊บนึกไม่ออกว่าใคร
คุณโรม
โลมพัชตะเดิม
ใช่แล้วค่ะ คุณโรมนะคะ ล่าสุดนี้นะคะ มาออกงานนะคะ หลังจากที่เราไม่เห็นมาสักพักหนึ่งนะคะ นักข่าวถามว่า เอ๊ะ คุณโอมนี่อ้วนขึ้นหรือเปล่า คุณโอมบอกว่าน้ำหนักขึ้น 10 กิโลค่ะ แต่ไม่ได้เรียกว่าอ้วน คือตอนนี้เนี่ยกินอิ่มนอนหลับสบายนะคะ แล้วก็ขุนตัวเองเนี่ยให้น้ำหนักขึ้นเพื่อที่จะเข้าฟิตเนสออกกำลังกาย
โอ้โฮแป้งของเราซับเหงื่อให้สุดฤทธิ์
นะคะออกกำลังกายให้กล้ามมานะคะ
ค่ะ
ให้หุ่นโอเค เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เตรียมพร้อมกับละครเรื่องใหม่ 2 เรื่องด้วยกันค่ะ มีอังกอร์นะคะ เป็นละครบู๊ของค่ายอาหลอง แล้วก็บ่วงนฤมิตของพี่ไก่วรายุทธนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมดูกันได้เลย แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ละครเทพบุตรสุดเวหาที่ได้ถ่ายทำไว้อะ นี่ถึงคิว on air แล้วนะคะ วันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมนี้ในช่วง 6 โมงเย็น น่าดูมาก ๆ เลยเป็นแนวแฟนตาซีค่ะถ่ายทำกันแบบว่ามีแบบเอฟเฟกต์สุดฤทธิ์เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ค่ะ
นั่นแหละนะคะ หลายคนก็ถามว่านอยไหมเพราะที่จริงแล้วเนี่ยละครเรื่องนี้เหมือนกับจะวางไว้เป็นละครหลังข่าว นอยไหมที่ตกมาเป็นละครเย็นคุณโรมบอกว่าโอ้ย10 ปีก่อนก็เริ่มจากละครเย็น
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ซีเรียสเลยตอนไหนก็ได้
คนตายทั้งมากมาย
แล้วแต่ผู้ใหญ่จะเห็นสมควร
เป็นเพราะพวกมันนี่เอง
ฟังเสียงดูไหม
น่าดูค่ะ ฟังเสียงคุณโรมดูค่ะ
หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานนะครับ ก็เล่นทีเดียว2เรื่องครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เรียกว่ายัง ให้ความไว้วางใจเหมือนเดิม แล้วก็ให้ละคร โลมโอมโอมโอมนะฮะโอมโอมโลมเองโอมเล่นเทพบุตรสุดเวหา เป็นละครตอนเย็นครับ ก็เป็นแนวแฟนซีนะก็มีอิทธิฤทธิอภินิหารมีแปลงร่างคิดว่า
ผมว่ารอการกลับมาของโอมหรือโลมเดิม
เด็กๆคงชอบกัน
ใช่แล้ว
ค่ะ
แล้วรอให้กำลังใจน้องด้วยนะฮะ
ถูกต้อง
ติดตามกันศุกร์หน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะน่าดูมากๆ
ปิดท้าย